สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็ก Marketing กันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปวิเคราะห์การสร้างกลยุทธ์เชิงประสบการณ์กันนะคะ แสนสิริได้เริ่มประกอบธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และจดทะเบียนเข้าบริษัทหลักทรัพย์ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในช่วงแรกของการประกอบธุรกิจเป็นการมุ่งเน้นการพัฒนาโครงการชุดใจกลางเมือง แสนสิริมีบริษัทในกลุ่มธุรกิจหลากหลายกลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะประกอบไปด้วย บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์โฮม เป็นต้นค่ะ สอง จะเป็นกลุ่มบริหารธุรกิจค่ะ เช่นธุรกิจโรงแรม และ สาม จะเป็นธุรกิจการลงทุนเหรียญดิจิตอลซึ่งเป็นธุรกิจที่ลงทุนทั้งในและนอกประเทศค่ะ แสนสิริยังได้ยึดมั่นต่อปรัชญาการสร้างสรรค์ โดยคำนึงถึงการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ในยุคปัจจุบันเต็มไปด้วยคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งพฤติกรรมการบริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างความโดดเด่นและแตกต่างให้กับธุรกิจ แสนสิริจึงไม่รออนาคตให้มาหา แต่เลือกที่จะเป็นผู้สร้างขึ้นมาเองมาวิเคราะห์ส่วนผสมทางการตลาดของแสนสิริกันค่ะ ด้านผลิตภัณฑ์มีบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดที่มีพื้นที่ใช้สอยใกล้เคียงกัน มีความเป็นส่วนตัว ทาวน์โฮมแสนสิริมีการออกแบบพื้นที่ให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ ด้านของราคา ราคาบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดจะเริ่มต้นที่ สองล้านห้าแสนบาทต่อยูนิต ส่วนราคาของทาวน์โฮมและโฮมออฟฟิศจะเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อยูนิตค่ะ ด้านช่องทางการติดต่อแสนสิริได้เพิ่มช่องทางเพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงแบรนด์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และยังสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าผ่านแสนสิริ Multi Channel เช่นแสนสิริ Virtual Sales Gallery เป็นการเยี่ยมชมโครงการเสมือนจริงบนเว็บไซต์ ด้านของการส่งเสริมการตลาด แสนสิริได้เปิดตัวแคมเปญพิเศษแสนสิริผ่อนให้ ยี่สิบสี่ เดือน เพื่อเป็นการช่วยให้ลูกค้ามีบ้านง่ายขึ้นจนเป็น Top of Mind เมื่อลูกค้าต้องการมีบ้าน การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อแสนสิริได้ออกมาตอกย้ำในเรื่องของการสร้างจุดเปลี่ยน ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยรุกหน้าสู่เป้าหมาย การเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ในด้านการโฆษณา แสนสิริได้ทำการสื่อสารทั้งในช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ การขายโดยพนักงาน แสนสิริจะจัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำโครงการ ที่คอยให้คำแนะนำและตอบข้อซักถามของลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมโครงการ การวิเคราะห์ SWOT ของแสนสิริ แสนสิริมีจุดแข็งในเรื่องของตราสินค้าที่แข็งแกร่งและเป็นที่ยอมรับของกลุ่มผู้บริโภค มีบริการดูแลบ้านจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาตรฐาน จุดอ่อนของแสนสิริเป็นเรื่องของการกำหนดราคาก่อนการเริ่มก่อสร้าง ที่อาจส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทลดลงถ้าบริหารไม่ดี ในเรื่องของโอกาส ความต้องการของตลาดมีมาก สามารถขยายโครงการได้เพิ่มมากขึ้น อุปสรรคของแสนสิริด้วยธุรกิจบ้านจัดสรรให้ผลตอบแทนสูง การพัฒนาบริษัทของคู่แข่งรายย่อยที่มีเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการแข่งขันสูงในธุรกิจ การวิเคราะห์คู่แข่งขันของแสนสิริด้วยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้ในตลาดมีการแข่งขันสูงขึ้น กลุ่มคู่แข่งขันทางธุรกิจบ้านจัดสรรของแสนสิริได้แก่ ศุภาลัยพฤกษา แลนด์แอนด์เฮาส์มาถึงการวิเคราะห์การสร้างกลยุทธ์เชิงประสบการณ์ของแสนสิริกันแล้วค่ะ การสื่อสารการตลาดเชิงประสบการณ์ เป็นกลยุทธ์ที่อาศัยแนวคิดเกี่ยวกับการรับรู้ของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย มีปัจจัยที่สำคัญดังนี้ค่ะ การสร้างกลยุทธ์การตลาดเชิงประสบการณ์ผ่านการสัมผัส เป็นการใช้ประสาทสัมผัสของลูกค้าเป็นปัจจัยในการสร้างประสบการณ์ แสนสิริเปิดประสบการณ์เยี่ยมชมโครงการ และบ้านตัวอย่างเสมือนจริง ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน กับ Virtual Sales Gallery ผ่านสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ เพราะแพลตฟอร์มที่ให้พนักงานสามารถพูดคุยกับลูกค้าได้โดยตรง Home Service Application แอปที่รวบรวมทุกการบริการเกี่ยวกับเรื่องบ้านด้วยสมาร์ทโฟนทำให้รู้สึกเหมือนมีเลขาส่วนตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Home Automation เป็นการควบคุมทุกระบบในบ้านผ่านสมาร์ทโฟน การสร้างกลยุทธ์เชิงประสบการณ์ผ่านความรู้สึก เป็นการตลาดที่มุ่งเน้นการกระทำเพื่อให้เกิดผลกระทบต่ออารมณ์และความรู้สึกของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเป็นหลัก แสนสิริสร้างความแปลกใหม่ด้วยการจับมือกับการ์ตูนขายหัวเราะ เปิดตัวบ้านนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าแคมเปญสุดครีเอทีฟที่สอดคล้องกับแนวคิด Speed to Market เป็นการสร้างประสบการณ์ความสุขและเสียงหัวเราะอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การสร้างกลยุทธ์เชิงประสบการณ์ผ่านความคิด เป็นการตลาดที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อปรับเปลี่ยนความคิดและทัศนคติที่มีต่อตราสินค้าหรือบริการ ซึ่งจะส่งผลต่อความตั้งใจในการซื้อสินค้าหรือการใช้บริการทั้งในปัจจุบันและอนาคต แสนสิริให้ความสำคัญเรื่องคนผ่านแรงบันดาลใจ You are made for life เพราะคุณคือแรงบันดาลใจที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดของบ้าน การสร้างกลยุทธ์เชิงประสบการณ์ผ่านการกระทำเป็นการตลาดที่ออกแบบเพื่อสร้างประสบการณ์ตรงให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย แสนสิริยังได้ร่วมมือกับบริษัทพัฒน์ Property จำกัดในการพัฒนา Home Service Application และนวัตกรรมใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในด้านข้อมูล การแจ้งเตือนและบริการ home care ที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบออนไลน์ และตอบสนองการใช้ชีวิตในโลกยุคดิจิทัล การสร้างกลยุทธ์เชิงประสบการณ์ที่มุ่งหวังให้เกิดความสัมพันธ์อันดี เป็นการมุ่งหวังที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างลูกค้ากลุ่มเป้าหมายและลูกค้ารายอื่น เป็นการปลุกกระแสการตอบรับ และสร้างความศรัทธาในตราสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แสนสิริรุกกลยุทธ์ครองใจลูกบ้านในยุค New Normal จับมือกับเดอะมอลล์ได้เปิดตัวแคมเปญ M Communi ประสบการณ์ช้อปปิ้งแนวใหม่ กับ M Communi Pop-up Mall แสนสิริยังได้ส่งต่อความสุขด้วยการเข้าใจในการนำเสนอ นวัตกรรมและการบริการ เพื่อมอบความอบอุ่นและความสะดวกสบายให้กับผู้ที่อยู่อาศัย ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ